เคยได้ยินเรื่องเสียงครวญครางจากป่าลึกไหม มันเริ่มแบบนี้ทุกครั้งที่พวกเรามาตั้งแคมป์กัน ไอ้เรื่องผีผีที่ไอ้หมอนี่ชอบเล่าเนี่ย อีกแล้วเหรอวะ เบื่อจะฟัง เพื่อนอีกคนบ่น เอานะ ฟังหน่อยนะ เรื่องนี้ของจริง เมื่อก่อนนานมาแล้ว มีคนเข้าไปล่าสัตว์ในป่าแถวนี้ แล้วหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ก็คงหลงป่าตายไปเองมั้ง ไม่ ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าได้ยินเสียงครวญคราง โหยหวนดังออกมาจากป่าลึก เสียงเหมือนคนเจ็บปวดทรมานสุดๆ มันทำเสียงสั่นเครือ แล้วหลังจากนั้น ใครที่เข้าไปในป่าลึกก็จะไม่ได้กลับออกมาอีกเลย คืนนั้นพวกเรานอนไม่หลับ หูผึ่งฟังเสียงรอบข้าง แม้แต่เสียงลมพัดใบไม้ยังทำให้สะดุ้ง จนกระทั่งเสียงนั้นดังขึ้น ออก เสียงครวญครางแผ่วเบาแต่ชัดเจน มันมาจากป่าลึกจริงๆ พวกเราตัวแข็งทื่อ ขนลุกซู่ นั่นมันเสียงอะไรวะ เพื่อนถามเสียงสั่น กูว่าเราควรกลับกันเถอะ ฉันว่า พวกเรารีบเก็บของเผ่นออกจากป่าแทบไม่ทัน ตั้งแต่วันนั้นเราก็ไม่เคยกลับไปตั้งแคมป์ที่ป่านั้นอีกเลย และฉันเชื่อว่า เสียงครวญครางนั้นยังคงดังก้องอยู่ในป่าลึก รอคอยเหยื่อรายต่อไป